นะครับ นั้นให้เลือก ตัดละตัดสองตัดสามตัดสี่ หนึ่งกับสามเออหนึ่งกับห้า จังหวัดน่านเลือกข้อ ตอบให้ครูภาคภูมิใจสิ ระหว่างสำนักนายกรัฐมนตรี กับสำนักงานเลขาธิการรัฐสภาและอาจารย์ใจดีมาก อาจารย์มีคำแฝงมา คือคำว่า เลขา งานเราดูละครไทยอ่ะดูละครไทยเลขาทำหน้าที่อะไร วันนี้มีอะไรให้เซ็นใช่ไหมคะ เป็นงานพวกเอกสาร ดังนั้นสำนักงานเลขาธิการเนี่ยรัฐสภาจะเกี่ยวข้องกับงานธุรการบันทึกการประชุมรัฐสภา ดังนั้นไม่ถือว่าเป็นกฎหมายครับตอบข้อห้า ส่วนสำนักนายกรัฐมนตรีน้องรัก ประเทศไทยของเราเนี่ยสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเทียบเท่ากับกระทรวง ดังนั้นให้น้องใส่ไปมีฐานะเท่ากับกระทรวง เท่ากับกระทรวงดังนั้นเมื่อเป็นกระทรวง ก็สามารถจะออกกฎหมายได้ ถามว่าตอนนี้น้องรักอยู่ในกฎของกระทรวงศึกษาธิการ นั้นประกาศสำนักนายกก็ถือว่าเป็นกฎหมายครับข้อนี้เลยตอบห้าไปต่อข้อแปดน้องรัก โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางอาญา โทษทางอาญาหนึ่งปรับ สองประหารชีวิตไม่ใช่มั้งประหารชีวิตเนี่ย แล้วตอบครูไกด์ประหารชีวิตทุกวันนี้ใช้วิธีการยิงเป้า หรือ ฉีดสารพิษ เขาใช้วิธีการฉีดสารพิษเข้าสู่ประเทศไทยยังมีโทษประหารชีวิต จ่ายค่าเสียหาย เอ๊ะจ่ายค่าเสียหายจะเป็นโทษทางอาญาไหม ถ้าน้องรักไปเจอว่าจ่ายค่าสินไหม